โอเค สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Coraggio Channel นะครับนะก็วันนี้มาอยู่การรีวิวนักเตะปี
ครับ ครับ
ยี่สิบสาม ฮีโร่กันอีกแล้วนะครับนะคราวนี้เป็นคิวของแลนดอนโดโนแวนนะครับนะก็สำหรับโดโนแวนนะก็ เอาไปเล่นในตำแหน่งของ เอ่อสองแผนนะครับนะก็เอาไปเล่นเป็นกองหน้าคู่นะครับอีกแผนหนึ่งเนี่ยก็เอาไปเล่นเป็นเชิงหน้าต่ำอะไรประมาณนี้นะครับนะก็ถือว่าทำได้ดีทั้งสองตำแหน่งเลยนะครับนะถ้าเกิดเทียบจากภาพจำของผมที่เคยใช้ในคลาสไอคอนหรือว่าปีเก่าๆของเจ้าตัวเนี่ยรู้สึกว่าเล่นยากมากๆแต่ว่าปีนี้เนี่ยถือว่าทำมาได้ค่อนข้างดีนะครับนะแต่ว่าไอทีนี้เนี่ยในตัวของการ์ดไอคอนที่ในอนาคตหรือว่าณปัจจุบันเนี่ยผมไม่ได้ไปลองเล่นก็คือเล่นตั้งแต่ตอนแรกๆแล้วแม่งกระจอกมากนะครับก็เลยเลิกเล่นไปนะครับนะปีนี้เนี่ยไม่รู้ว่าเขาจะแก้ทั้งหมดหรือเปล่าคือ ตัวนี้ดีแล้วก็ตัวไอคอนดีไปด้วยหรือเปล่าอันนี้เดี๋ยวต้องมารอลุ้นกันนะครับนะแต่ว่าเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปฟังความรู้สึกหลังเล่นลอนเอ่อแลนดอนโดโนแวนนะครับนะก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับนะแล้วถ้าเกิดใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็ฝากกด subscribe ให้กันด้วยนะครับนะอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปพูดถึงลอนดอนโดโนแวนกันดีกว่านะครับก็สำหรับโดโนแวนนะในเรื่องของความเร็วเนี่ยผมมองว่าเอาจริงๆในสเกลที่ผมใช้เนี่ยมันอาจจะบวกไม่ได้เยอะสักเท่าไหร่เนื่องด้วย stat ของเขาก็ดูแบบอาจจะยังไม่ได้สุดมากนะเพราะว่ามันสเกลแค่บวกสามนะครับนะในเรื่องของความเร็วเนี่ยถ้าถามผมนะเอาไปเล่นปีกเนี่ยไม่ได้เร็วเท่าไหร่เอาไปเล่นหน้าเนี่ยถือว่าเร็วใช้ได้นะครับนะเออแต่ว่าทีนี้เนี่ยถ้าใส่ใส่ first touch เข้าไปเนี่ยก็จะช่วยได้ประมาณนึงนะครับนะเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยอาจจะแบบถ้าบวกห้าเลยเนี่ยมันจะดูดีกว่านี้แน่นอนครับเพราะว่าเหมือน gap พลังเนี่ยมันจะได้ด้วยแต่ว่าต้องเป็นบวกห้าแล้วก็เอาไปรวมกับ full team ด้วยเนาะ full team บาเยิร์นมิวนิกหรือว่า full team เอเวอร์ตันก็ได้นะครับนะเออมันจะดูดีขึ้นค่อนข้างชัดเจนนะต่อมาในเรื่องของ movement โดโนแวนเนี่ยถือว่า movement การเลี้ยงเนี่ยผมค่อนข้างชอบนะแต่ว่าแต่ว่าอีกแล้ว skill move มันไม่เยอะสักเท่าไหร่อะเพราะว่าเอ่อมันควรจะ skill move ดีกว่านี้นะอันนี้คือ feeling ของผมเล่นนะเพราะว่านักเตะตัวพลิ้วๆแบบนี้ผมจะเป็นจะต้องมี skill move ห้าดาวเอาไว้เล่นหน่อยแต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยบวกไม่ถึงห้ามันบวกแตกอะแล้วแบบงุนหงิดอะบวกสี่ขึ้นบวกห้าแตกหลายรอบเกินจนแบบเกินความจำเป็นและจะตั้งซื้อมันก็ไม่มีนะตอนที่จะทำรีวิวอะเนาะก็เลยอะตัดใจนะครับใช้แค่บวกประมาณนี้ก็โอเคถือว่าได้ดีนะครับ movement ต่างๆนะเออดูใช้ได้ถ้าเกิดเป็นบวกห้าเนี่ยมันก็จะเล่นง่ายขึ้นไปอีกนะครับสำหรับตัวผมเองเนาะต่อมาในเรื่องของการความแข็งแกร่งการเบียดไอ้ตรงนี้แหละที่ผมชอบโดโนแวนเพราะตอนแรกเนี่ยที่รู้สึกว่ามันเล่นยากมากๆเลยคือหนึ่งผมเลี้ยงบอลไม่ได้เก่งนะตอนเล่นที่แรกๆอะไรเงี้ยเออตอนนี้ก็รู้สึกว่าเลี้ยงเก่งขึ้นมาในระดับหนึ่งแต่ว่าก็ไม่ได้เก่งมากหรอกแต่ว่าดีกว่าตอนนั้นแล้วทีนี้เนี่ยโดโนแวนอย่างที่บอกมันมีปัญหาเรื่องการเลี้ยงกับการใช้ skill move ใช่ไหมที่ผม เอ่อยังไม่ได้ถนัดเขามากขนาดนั้นครับสำหรับตัวรุกที่ skill move ไม่ถึง ห้า ดาวแบบเนี้ยเออผมก็เลยแบบโดนเบียดบ้างอะไรบ้างเนี่ยรู้สึกว่าโดโนแวนปีนี้เนี่ยเบียดบูได้ดีอ่าอาจจะไม่เท่ากับเมสซี่นะแต่ว่ามันใกล้เคียงกัน feeling เป็นประมาณนั้นเลยครับคือเบียดเบียดแบบอีกฝ่ายเข้ามา tackle แบบตึ้มอะไรเงี้ยอาจจะไม่รอดแต่ว่าถ้าเกิดจังหวะเบียดเบียดทูๆไถๆอะไรเงี้ยโดโนแวนเก่งมากนะครับนะความแข็งแกร่งคือแบบมันมันไม่ได้แข็งนะแต่ว่ามันแบบไปต่อได้นะครับนะแล้วก็เป็นคนที่โดนแย่งบอลเนี่ยแล้วก็ไปแย่งคืนมาค่อนข้างเก่งมากๆจังหวะอีลั่วตัวเหลงอะไรอย่างเงี้ยโดโนแวนค่อนข้างเก่งเลยทีเดียวนะครับนะเออไอจังหวะแบบเนี้ยมันเป็นจังหวะที่แบบอีกฝ่ายบางทีก็หงุดหงิดนะถ้าโดนลูกอะไรแบบนี้ของโดโนแวนเข้าไปก็มีอยู่ค่อนข้างเห็นได้บ่อยนะครับแต่ว่าบางทีอาจจะไม่ได้แบบมั่วจนไปเป็นประตูได้แต่ว่ามันจังหวะมั่วเนี่ยมันเห็นบ่อยมากๆนะครับนะในตอนที่เล่นเนาะต่อมาในเรื่องของการทำเกมก็อาจจะไม่ได้เป็นตัวที่ทำเกมโดดเด่นอะไรเท่าไหร่เนาะเพราะว่าการ์ดเขาเนี่ยมีทั้งกองหน้าหน้าต่ำแล้วก็ ซี เอ เอ็ม แต่ว่าเท่าที่เล่นแล้วเนี่ยคือการเปิดบอลเอยอะไรต่างๆเนี่ยมันไม่ได้ดีสักเท่าไหร่นะในจังหวะที่เห็นว่าโดโนแวนมัน assist จังหวะ cross ตัดเข้ามาเนี่ยทำไมมันดูดีจังเลยแล้วมันจะบอกว่ามันยิงเอ่อทำเกมไม่ดีอันนั้นไม่ใช่นี่ครับนะเพราะว่าอันนั้นเนี่ยคือตัวอะไรก็ทำได้ครับมันเป็นเหมือน mechanic เกมครับอันนี้คือเอาเป็นนักเตะปีไลท์หรือว่าเป็นแบบตัวธรรมดาอะไรเงี้ยจังหวะเปิดเนี่ยคือถ้าเกิดเปิดถูกเหลี่ยมมันได้อยู่แล้วเนาะอันนั้นก็เลยแบบถือไม่นับแต่ว่าถ้าเกิดนับเป็นการเปิดทำเกมหรือว่าการจ่าย killer pass เนี่ยผมก็มองว่าธรรมดาไม่ได้แบบแย่แต่ว่าก็ไม่ได้ดีสักเท่าไหร่นะครับเนาะต่อมาในเรื่องของการจบสกอร์ก็ในกรอบเขตโทษเนี่ยมันถือว่าจบสกอร์ใช้ได้นะครับนะแต่ว่าก็ไม่ถึงกับโกงครับนอกกรอบเนี่ยน้ำหนักค่อนข้างเบาก็เลยอาจจะดูยิงไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ก็เป็นตัวที่มาทำอะไรสักอย่างในกรอบมากกว่านะครับนะหรือว่าเป็นการแบบเคาะบอลอะไรเงี้ยโดโนแวนก็จะค่อนข้างถนัดส่วนในเรื่องของการหาช่องเนี่ยดูเป็นตัวที่ work rate ค่อนข้างดีนะครับอาจจะไม่ได้หาช่องดีมากแต่ว่าเวลาจะไปจ่ายให้เขาเนี่ยเขาอยู่ตำแหน่งที่พร้อมเล่นค่อนข้างบ่อยนะเออในการหาช่องอาจจะไม่ได้แบบดูแบบวิ่งหลุดตลอดอะไรแบบนี้นะครับนะเออแต่ว่าเอออยู่แบบมาเชื่อมเกมค่อนข้างดีใช้คำนี้แล้วกันนะครับนะต่อมาส่วนทักษะโค้ชที่อยากจะแนะนำก็ถ้าเกิดเอาไปเล่นเป็นตำแหน่งไหนๆก็ตามครับยังไงก็ต้องมี First Touch นะครับอีกอันนึงเนี่ยเป็นจบสกอร์ในกรอบหรือว่าเป็นการสร้างสรรค์เกมก็ได้นะครับนะเออแล้วก็การยิงไกลไม่ต้องใส่นะมันเปลืองนะครับเพราะว่าประสิทธิภาพมันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ไปฝืนใช้เนี่ยผมก็มองว่าอาจจะไม่ได้คุ้มเท่าที่ควรนะครับนะโอเคก็ฝากไว้เป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับนะสำหรับแลนดอนโดโนแวนก็ถ้าเกิดใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรต่อไปนั้นเดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Bye bye.